Three, two, one.
สัปดาห์นี้ก็คือสัปดาห์ที่7ในการฝึกงาน ช่วงเช้าเราก็หาสินค้า หาสินค้าเสร็จแล้วก็เขียน serial เขียน serial เสร็จแล้วมาทำกล่อง พอเราทำกล่องเสร็จแล้วก็แพ็คสินค้าโดยเอา bubble มาห่อสินค้าไว้ ตามด้วยติดเทป พอเราแพ็คสินค้าเสร็จแล้วเอาสินค้าที่เราแพ็คลงในกล่องแล้วปิดหน้ากล่องให้สนิท แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า บ๊ายบาย